ไม่ไม่ตอนแรกคือน้องเขาเดินผ่านอ่ากระเทยฟิลิปปินส์ทีเนี้ยแล้วกระเทยฟิลิปปินส์อ่านกระทืบเท้าใส่แล้วเขาก็ไปเจอกันตรงนั้นอีกแล้วกระเทยฟิลิปปินส์ก็โทรให้เพื่อนมามาอีกประมาณสิบกว่าคนสิบสิบห้า
อ่าฮะ ก็คือไม่จบ
แล้วเราเดินผ่านเขาก็จะชอบแบบทำแบบ
ท่าทางใส่
ความมั่นใส่เรา
แต่ว่าเขาทำตัวกลางแล้วตอนสุดท้ายอ่ะ
แล้วก็
เขาชนะแล้วอ่ะ เขาเขาเขาเสร็จจากการชุลมุนเขาแล้วอ่ะเขาเฮแล้วเขาบอกว่า ไอ้
Fucking Thailand
fucking Thailand เขาเหยียดประเทศเรามากเลย
น่าจะตรงนี้แหละค่ะที่อ่า
ทำให้จะ
พวกแอล จี บี ที รุ่นพี่ๆคุณแม่รุ่นน้องออกมาช่วยกัน
ใช่ออกมาช่วยกัน
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณ
ก็มาตามคลิปใช่ใช่ขอบคุณมากๆเพื่อน
มากๆค่ะ ไม่ไม่ตอนแรกคือน้องเขาเดินผ่านอ่ากระเทยฟิลิปปินส์ทีเนี้ยแล้วกระเทยฟิลิปปินส์อ่านกระทืบเท้าใส่
ๆอ่าฮะ
แล้วน้องเขาก็หันไปถามว่าเออเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยแล้วกระเทยฟิลิปปินส์ก็บอกว่าทำไมทำไมทำไม แล้วเธอจะทำไมอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ยั่วยุแล้วก็โอเค
ใช่
ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มาเคลียร์ที่โรงพักแล้วเคลียร์เสร็จแล้วรอบแรกก็กลับไปแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรกันแล้วแยกย้ายกันแล้วแล้วน้องเขากลับไปแล้วก็ไปทานข้าวอยู่ซอยห้านานาซีฟู้ดแล้วเขาก็ไปเจอกันตรงนั้นอีก
อืม ครับ
แล้วกระเทยฟิลิปปินส์ก็โทรให้เพื่อนมามาอีกประมาณสิบกว่าคนสิบสิบห้า
ก็คือไม่จบ
คนประมาณเนี้ย
ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการที่มีการแย่งลูกค้าว่าแย่งแขก
ไม่ไม่ค่ะ
ไม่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 มีไม่มี
กันนะไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่ได้แย่งลูกค้าเกิดจากการแบบว่าอัน
ไม่มีไม่ไม่ไม่
น้องเขาเดินผ่านเฉยๆแล้วเขาก็กระทืบเท้าใส่เหมือน
ถ้าหมิ่นเขาไม่ใช่ใช่
อืม
เหมือนประมาณแบบว่าเหมือนประมาณว่าเออ
ใช่
กู fierce นะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
มั่น
ใช่ใช่มัน
ใช่
กลุ่มพวกเนี้ยกลุ่มพวกเนี้ยเข้ามาขายบริการตัดทันราคาทางเพศแล้วมั้ย
มันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทราบค่ะอันนี้ไม่ทราบ
ไม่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 
มีไหม
ไม่ไม่ไม่ทราบ
ไม่ไม่ค่ะ
เขาบอกเขามาเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยเชื่อไหม
ไม่ไม่ใช่
เห็นเขาอยู่มานานหรือยังคะ
ก็
แถวนั้น
เห็นเห็นตลอดนะคะฟิลิปปินส์เนาะ
อืม
ก็เขาก็มาเป็นชุดเป็นชุดนะคะ
เฉพาะในซอยสิบเอ็ดเองเนี่ยมีปัญหากันกี่กลุ่ม หรือว่ามี
ก็ไม่
เพิ่ง
แค่
เคยมีนะ
มีเพิ่งมีเนี่ยค่ะ
เพิ่งมีนี่แหละใช่ไหม
อืมเพราะเราไม่ได้หาเรื่องเขา
แต่ว่าเขาอาจจะมีจากที่อื่นมาออกอาจจะมีจากซอยอื่นมาก่อนแต่ว่าซอยสิบเอ็ดเพิ่งมีเมื่อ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 เร็วๆ
อืม
ว่าครั้ง
นี้ค่ะ
พฤติกรรมพฤติกรรมที่เขาทำที่เราแบบรับไม่ได้เลยอ่ะคืออะไร
ก็คืออันชอบอ่าประมาณว่าเหยียดยั่วยุอะไรประมาณเนี้ยให้มีเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
ชูนิ้ว
ให้เรา
ใช
กลาง
ใช่
่
แล้วเราเดินผ่านเขาก็จะชอบแบบ ทำแบบ
ท่าทางใส่
ความมั่นใส่เราว่าทำไมเหรอแล้วเธอจะทำอะไรฉันนู่นนี่ฉันมั่นแล้วเธอเธอทำอะไรฉันได้อะไรประมาณเนี้ย
อืมทำอะไรฉันได้อ่ะ
ล็อตเนี้ยเห็นมาเข้ามาเนี่ยกี่เดือนละกลุ่มเนี้ย
ก็น่าจะเดือนหนึ่งแล้วนะคะ
เดือนหนึ่งละ
มันเปลี่ยนกันมาเรื่อย
จะเกือบเดือนแล้วแล้วเขาก็กลับไปแล้วก็กลับมาใหม่
เปลี่ยนหน้าไหมเปลี่ยนหน้าไหม
แล้ว ก็มีหน้าเก่าหน้าใหม่เข้ามาเรื่อย
แต่เข้ามาเรื่อยๆ
ๆใช่
แต่ไม่ได้ไม่น่าจะเข้ามาเที่ยวเนาะ
ๆหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอันเนี้ย
แต่พฤติการของเขาที่เราเห็นน่าจะเข้ามาทำอะไร
อันนี้หนูก็ไม่ทราบว่าพฤติกรรม
เขา ตอนที่เขาเต้นโชว์ใส่เราเนี่ยเราเราได้ไปพูดอะไรไหมหรือ
อันนั้นเต้นโชว์คือเต้นโชว์ใส่น้องที่หาเรื่องอยู่ซอยอยู่ร้าน
ใช่ใช่
อยู่ดีๆก็เต้นเหรอ
ซีฟู้ดนะคะ
ไม่รู้
ก็คือรอบแรกที่ที่หนูบอกแล้วรอบแรกเขาอ่ามีปัญหากันตอนที่ว่าน้องน้องน้องเขาเดินผ่านรอบเดินผ่านมาเดินผ่านแล้วก็ทืบเท้าใส่
อืม
ตอนนั้นแล้วค่ะแล้วก็มาเคลียร์กันแล้ว
อืม
แล้วแล้วเคลียร์กันเสร็จปุ๊บแล้วก็บอกว่าไม่มีอะไรแล้วนะอะไรเคลียร์กันแล้วนะไม่มีปัญหาอะไรกันนะกลับไปตกลงกันแล้วกับตำรวจแล้วพอกลับไปถึงนั่นไปเจอกันอยู่อ่าร้านที่อาหารซีฟู้ดนั่นต่อ
ตกลงกันทางตำรวจแล้ว
อืม
แล้วทีเนี้ยเขาก็โทรให้เพื่อนในฟิลิปปินส์เขาก็โทรให้เพื่อนเขามาเพื่อที่จะมารุมน้องเขา
อืม
แล้วน้องเขาก็กลัวทีเนี้ยเพราะกระเทยฟิลิปปินส์เยอะมาก
ใช่
น้องเขาก็กลัวก็เลยโทรให้หนูอันมารับหน่อยหนูก็เลยเอ้ยไปได้ยังไงว่าว่ากระเทยเยอะเหลือเกินฟิลิปปินส์ก็เลยโทรให้น้องเขามาช่วย
อืม
มาช่วยเคลียร์มาช่วยเอาน้องเขาออกจากจุดนั้น
อืม
ค่ะ
อืม
เราเข้ามาเคลียร์เรามีการพูดคุยเขาขอดีๆไหมน้องอ่ะที่เจ็บเนี่ย
ก็ประมาณ
ก็ถาม อารู้เนาะถามก็ถามว่าคุณทำทำไมอะไรประมาณเนี้ยแต่แต่เขาก็บอกว่า
แล้วเขา
why ฉันทำไมอ่ะ
อืมเดี๋ยวยั่ว
อืมแปลว่าฉันไม่ได้กลัวเลยอ่ะค่ะ
อืม
อืม
เขาอยู่ตรงพื้นที่เขาดูเป็นเหมือนมาเฟียไหมพี่
เขาอ้างใครไหม
ไม่นะฮะ
ไม่ได้อ้าง
แต่ว่าเขาทำตัวกลาง
อ้างเลย
กลางตลอดเลยไหม
ค่ะตลอดฟิลิปปินส์
ไม่กลัวใครเลย
ไม่กลัว
เวลาเดินผ่านไม่ได้เลยเขาก็จะแบบทำท่าเหมือนมั่นใส่อะไรอย่างเงี้ยเหมือน
ใช่
อืม
จะหาเรื่องเราเหมือนประมาณว่าอัน
มาบูไฮเลย
ถ้าอันถ้าเขาอันทำมั่นมั่นใส่แล้วเธอแล้วเธอจะทำอะไรฉันได้ประมาณเนี้ยประมาณ
อืมใช่
ฉันเชิดฉัน
เนี้ย ฉัน
แล้วเราไม่อยาก
เลิศ
ใช
เชิดชัยฉันเลิ่ศฉันดีอะไรประมาณเนี้ย
เราไม่อยากตบฟาดเขาก่อนบ้างเหรอเปิดเลยอะไม่อยากเปิดใส่บ้างก่อน
ใช่ ก็ไม่ได้เปิดถ้าเราเปิดเราก็เรามันก็ทำให้อัน
เราเราไม่ เราไม่อยากมีเรื่องอยู่แล้วไงค่ะ
ภาพภาพลักษณ์
ทำภาพภาพลักษณ์ไม่ดี
ใช่
กับอันสาวสองเพราะอันสังคมก็มองสาวสองแบบ
แล้วหลังจาก
แง่ไม่ค่อยเลิศอยู่แล้ว
ไม่ค่อยอันนี้อยู่แล้ว
อืมแล้วตอน
ตอนนี้สังคมมองว่าสาวสองตอนนี้อย่างเหตุการณ์เมื่อคืนเนี่ยไปรุมทำร้ายเขาอะไรเงี้ยคือถ้าไม่สุดจริงๆเราไม่ทำ
ไม่ทำค่ะ
ก็คือเขาเขารุมเขารุมพวกหนูนะ
พวกพวกหนูไม่ชอบมีเรื่องไม่ชอบไม่อยากมีเรื่องเลย
ไม่ได้พวกหนูไม่ได้ไปรุมเขานะ
ใช่
ใช่
หลังจากนี้
พวกหนูมีแค่ห้าหกคนเองของเขาเป็นสิบกว่าคนเกือบยี่สิบอ่ะ
ใช่
แปลกใจไหมว่าทำไมคนถึงมารอหรือว่าแบบมา ช่วยเป็นกำลังใจกันหน้าโรงแรมเต็มไปหมด
ก็แปลกใจเหมือนกันค่ะ
แปลกใจ
ก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณอัน
ก็มาตามคลิปใช่ใช่ขอบคุณมากๆเพื่อนๆ
มากๆค่ะ
อืม
พี่ๆ
อะไรนะ
หลังจากนี้จะอยู่กันยังไงจะเจอพวกนี้อีกจะทะเลาะวิวาทอีกไหม
น้องๆสาวสอง
ฮะ
จะหลังจากนี้จะอยู่ยังไงเจอจะทะเลาะกันอีกไหมเนี่ย
เออ
กับ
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 ฟิลิปปินส์เหรอคะ
ฟิลิปปินส์เนี่ย
ฟิลิปปินส์หรือว่าถ้าหากฟิลิปปินส์มาอีกอะไรเงี้ย
เออถ้าเจอกันอีกอะ
จะมี
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าพวกหนูไม่เคยไปหาเรื่องถ้า
อีพีสองไหม เออเออ
ใช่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 ถ้าจุดหยุดก็จบอ่ะ
ฟิลิปปินส์หยุดก็คือพวกหนูไม่ได้ไปหาเรื่องเขาอีกแล้ว
แต่ถ้าเกิดมาหาเรื่องอะยังจะมีเรื่องกันอีกไหมถ้าเขามาหา
ถ้าแบบได้ ใช่
อันนี้หนูก็ไม่แน่ใจนะคะถ้าถ้าเขาโยยุเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องอีก
อืม
อืมก็อาจจะมีอีก
อยู่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าเขายั่วยุหรือเปล่าเขาไหนหรือเปล่าค่ะ
ใช่ก็เคลียร์ถ้าเคลียร์ไม่ได้ก็
แล้วแล้วแล้วเมื่อวานใครใครเป็นคนที่แบบว่าโอ้ลงใช้แม่ไม้มวยไทยแบบต่อสู้
อืม
เหินฟ้าเหินอากาศ
มาก เออ
ก็มันก็ไปเองตามอัตโนมัตินะเนาะก็เราโดนทำร้ายอะเนาะ
มี ของกลุ่มเรามีผู้ชายไปทำร้ายเขาด้วยไหม
ไม่มี
ไม่มี
เอ๊ะเห็นว่าคุณคุณแชมป์ใช่ไหมที่โดนข้อหาว่าไปทำร้ายร่างกายคนอื่นอะไรเงี้ยรู้จักไหมคุณแชมป์ที่สักอ่ะ
ทำร้ายร่างกายอะ
อ๋อ
อ่ะอันนั้นยังไงอะเล่าให้ฟังหน่อย
เมื่อคืนเมื่อคืนเพิ่งเกิดเหตุ
อ๋อนี่พวกหนูอยู่นี่อยู่ที่
อ๋อ
ใช่
นี่ค่ะ
อยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ใช่เกมไม่รู้
ใช่
อ๋อ
เรื่องเพราะว่า
อันนี้คือรอบสอง
คนละชุด
อ่ะล็อตที่ไปอยู่หน้าโรงแรมเมื่อเมื่อคืนใช่
ล็อต ล็อตที่เอาตัวมาใช่ไหม
ไม่ไม่อันนี้อ่านรอบนั้นที่คุณแชมป์อ่ะ
อ่ะ รอบสองทุ่มเพราะเราเรารอบสองทุ่ม
ใช่พวกหนูมันอยู่ที่นี่กันหมดแล้วพวกหนูไม่ทราบเรื่อง
ใช่มามาอยู่นี่ตั้งแต่สองทุ่มสามทุ่ม
อืม
แต่นั่นคือรอบสองตีสามตีสี่
เลย
หมอบอกว่าไงบ้างเย็บอะไรยังไงไงบ้าง
ก็คือต้องไปอีกทีพรุ่งนี้
เย็บกี่เข็มอ่ะ
ไม่ได้เย็บค่ะล้างแผลมันเป็นรอยรอยเล็บขวด
อืม
ค่ะ
เรื่องของคดีนี้เรายืนยันไหมคะว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
สองเส้นสอง ก็ ต้องคุยกับเพื่อนๆด้วยเขาต้อง ถึงที่สุดแล้วค่ะ
ครับ
สิ่งที่หลายคนมองว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเพราะการเหยียดหยามคนไทย
ใช่ใช่
เราคิดยังไง
แล้วก็
แล้วตอนสุดท้ายอ่ะ เขาชนะแล้วอ่ะ เขาเขาเขาเสร็จจากการชุลมุนเขาแล้วอ่ะเขาเฮแล้วเขาบอกว่า ไอ้
Fucking Thailand
fucking Thailand
ฟิลิปปินส์ win แล้วก็เขาก็เฮกัน
ใช่ เขาก็เฮกัน เขาเหยียดประเทศเรามากเลย
น่าจะตรงนี้แหละค่ะที่อ่า
ทำให้จะ
พวกแอล จี บี ที รุ่นพี่ๆคุณแม่รุ่นน้องออกมาช่วยกัน
ใช่ออกมาช่วยกัน
น่าจะตรงนี้จุดมาตั้งแต่ตรงนี้
เพราะว่าเขา เขาเหยียดเรามากเขามามาอยู่บ้านเราแต่เขายังด่าบ้านเราอยู่เลยอ่ะ
อยากบอกอะไรกับสังคมกับนักท่องเที่ยวทั้งทั่วโลกไหมครับว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้ภาพลักษณ์ของแอล
พวกหนูไม่ไม่ไม่อยากมีเรื่องเลยแต่แต่ถ้าแต่แต่ถ้าเขาอะไนท์กับพวกหนูเพราะพวกหนูไนท์กับทุกคนอยู่แล้วค่ะพวกหนูดีกับทุกคนอยู่แล้วไม่ได้ไม่ชอบมีเรื่อง
จี บี ที
ค่ะ
จุดเริ่มต้นมันเริ่มต้นจากตรงไหนอะพี่เกม
จาก ก็คือจากวันก่อนที่มีเรื่องกันนะในคลิปก็ก็คือเขาโทรตามตัวไปเพราะว่า ลูกสาวโดนหาเรื่องเขาจะตีลูกสาวอย่างเงี้ยคุณแม่บอกว่าลูกสาวจะโดนตีก็เลยไป ไปก็ ก็ไปคุยถามว่าคุณทำแบบเนี้ยใส่ไอ้ เพื่อนพวกฉันทำไมแต่เขาก็หาเรื่อง ที่จะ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 ไม่หยุดอะค่ะที่จะหาเรื่องมีเรื่องให้ได้ ใช่ใช่ก็คือเกิดชุลมุนกันเลย
ก็คือ ก็คือพี่เกมตอนนั้นเนี่ยพี่เกมอยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่จุดเริ่มต้นชนวนเหตุเลยใช่ไหม
ก็ ชนวนเหตุไม่ได้อยู่เพราะว่าจุดจุดชนวนเหตุก็คือ ตรงเขาหาเรื่องกันก่อนเราเรานั้นแต่ว่าเรามาเจอตอนที่แบบเขามาคุยกันนะ
อ๋อ
ว่าทำไมคุณทำใส่ เพื่อนฉัน
ครับก็การสื่อสารสื่อสารเป็นภาษาอะไรพี่ภาษาอังกฤษเหรอ
ค่ะ ก็เป็นอังกฤษค่ะ
ก็คือคุยภาษาอังกฤษเลย
ใช่เป็นรุ่นพี่เขาคุย
แล้วเหตุการณ์ที่โรงแรมเมื่อคืนเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมพี่ถึงได้แผลมาเยอะขนาดเนี้ยครับ
วันก่อนที่เกิดเหตุวันวันที่เกิดเหตุวันแรกเลย
อ๋ออันนี้คือแผล
ก็คือจนชวนมุนใช่ไม่ได้เกี่ยวกับเมื่อคืนที่ พี่น้องสาวสองไปรวมตัวคือไม่ไม่ไม่มีค่ะ
อ๋อ อืมแล้วเมื่อคืนพี่ได้ไปที่โรงแรมได้ไหม
ใช่ ก็ไปได้แป๊บเดียวแล้วก็ได้มาตรงนี้เลยได้มา
อืม
อยู่โรงพัก
ก็คือแผลเนี่ยเป็นแผลตั้งแต่วัน
จากวันแรกวันแรกที่มีเคส
แรก อ๋อ
วันแรกที่เกิดเหตุ
คิ้วเนี่ยพี่โดนอะไรมาล่ะครับ
น่าจะเป็นเล็บค่ะ
อ๋อโดนเล็บ
ใช่
ก็คือแตกไหมฮะหรือว่าเป็นรอยข่วน
เป็นรอยเลือดค่ะลึกลึกหน่อย
ครับ แล้วมีจุดอื่นอีกไหมที่พี่ได้รับบาดเจ็บ
ก็จะเป็นนิ้วตรงนี้ฉีก
ตรงไหน ขออนุญาตนะฮะ
ค่ะ
อืมฉีกเลยใช่ไหมครับ
ฉีกออกไปเลยแล้วก็เท้าแล้วก็เขียว
บริเวณเท้า
ใช่ค่ะ
อ๋อ ในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างครับที่เจอ
ก็คือก็เสียใจอ่ะเพราะว่ามันเป็นบ้านเราแล้ว
กระเทยต่างชาติมาทำร้ายรุ่นน้องเรา
ยังไม่ได้คืบหน้าอะไรเลยเพราะว่า ฝั่งนู้นอะจากที่มี สิบเจ็ดสิบแปดคนได้อะ ที่ยืนลุมตีกันอะ ตอนนี้อยู่ที่โรงพักมีแค่สี่และอีกอีกสองอ่ะอาจจะไม่ใช่ตัวที่อยู่ใน อยู่ในไอ้ คู่กรณีก็ได้เพราะว่า ไม่ไม่ไม่คุ้น
ครับ
ใช่เพราะว่าคนอื่นที่เขาอะ ผู้ก่อเหตุอะคือ ทยอยออกไปหมดแล้วเมื่อเช้านี้ก็ยังได้ทยอยออก
อ่าฮะตอนนี้เรามาแจ้งความในเรื่องอะไรบ้างครับพี่
ก็คือโดนทำร้ายแล้วก็จะมี น้องผู้หญิงที่ไปด้วยก็คือโดน ลักทรัพย์เพราะว่าตีเสร็จแล้วเขาก็ เอา
ล้วงเงินไปด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อก็คือพอ
จนได้พาตำรวจขึ้นไปเอากระเป๋าเอากระเป๋าแล้วก็เอา
เจอไหมฮะ
ก็เจอค่ะ
ก็คืออยู่กับ
ก็อยู่กับมือเขาเลยใช่
แก๊งกระเทยฟิลิปปินส์เลย
ตีเสร็จยังลักทรัพย์เขาอีกใช่ไหม
โอเค
โอเค
เออเดี๋ยวผม
เดี๋ยวคุณ
สุดท้ายแล้วพี่พี่อยากฝากอะไรถึงพี่กระเทยชาวฟิลิปปินส์ไหม
ก็ถ้า ถ้ามาดีกับเราอ่ะเทยกับกระเทยไทยอ่ะก็ดีกับอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงแต่แต่ถ้ามา ร้ายๆอ่ะเนาะก็พลังกระเทยไทยก็เต็มที่เหมือนกันค่ะขอบขอบขอบคุณในพี่ๆกระเทยไทยทุกคนด้วยขอบคุณค่ะ